ទៅហើយ
มันถ่ายรูปถ่ายวิดีโอเหรอ สวัสดีครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากนะครับที่เมตตาและช่วยเหลือเรื่องอาหารการกินของช้างและก็ครอบครัวเรานะครับ วันนี้ได้กินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากันนะครับ เป็นครั้งแรกนะครับที่ได้กินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากันหน่อย
สวัสดี
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะกล้อง
สวัสดี สวัสดี ดี
สวัสดี
ก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ ชีวิตประจำวัน มาดูกับข้าวครับ ก็มีประมาณนี้ครับ มีไก่ย่าง ก็น้ำพริกครับ ประมาณนี้ครับ ขอบคุณ FC ที่ช่วยเหลือเราครับ ขอบคุณไปยัง FC ต่างประเทศด้วยครับ ที่ท่านเมตตาเรา แล้วก็ให้ครอบครัวเราได้มีอยู่มีกินบ้าง มีอาหารการกินที่พอได้กินกับคนอื่นเขาบ้างนะครับ ถึงวันนี้จะยังขรุขระไปหน่อย ยังไม่มีอะไรแบบเต็มรูปแบบครับ แต่เราก็พยายามจะผ่านตรงนี้ไปให้ได้ครับ พยายามจะสู้วิกฤตตรงนี้ไปให้ได้ ก็ขอบคุณมากๆครับที่เมตตากับครอบครัวเราและช้างของเราทั้งสี่เชือกนะครับ ก็ตอนนี้น้องใบบุญก็ได้มีบ้านใหม่อยู่อย่างมีความสุขนะครับ นอนยังไม่ตื่นครับ นอนแต่เช้าเลยครับวันนี้ ก็ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณอีกครั้งครับ เอาแล้ว ครับ หลังจากทานอาหารเที่ยงเสร็จก็มาดูน้องใบบุญครับ ได้บ้านหลังใหม่ดูสิครับ นอนตั้งแต่ 2 ได้นอนได้เป็นชั่วโมงแล้วครับ ไม่ยอมตื่นเลยครับ ถูกใจครับ ดูครับ แม่เอาดินทรายโปะไว้เต็มเลยครับ เนี่ยครับ นอนทรายเต็มเลยครับ เพราะว่าดินทรายครับ ช้างชอบนะครับ ชอบ น้องใบบุญดูครับ เจ๊เหมยโปะทรายให้ไม่ให้แมลงตอมนะครับ เจ๊เหมยฉลาดมาก น้องใบบุญก็นอนอย่างมีความสุขครับ กับดินทรายครับ เย็นฉ่ำครับ ดูสิครับ ท่านอนของน้องใบบุญ เจ๊เหมยก็พยายามเอาดินโปะให้ลูกนะครับ ไม่ให้แมลงวันตอมลูกนะครับ เป็นการเลี้ยงลูกที่ถูกต้องมากนะครับ เป็นที่การเลี้ยงที่ฉลาดมากครับ เจ๊เหมยนะครับ ก็ฝากขอบคุณ FC ทุกๆท่านนะครับ ที่ช่วยสร้างบ้านให้น้องใบบุญครับ เจ๊เหมยนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างจะไม่สำเร็จนะครับ ถ้าไม่มีพวกท่านเข้ามาช่วยนะครับ ผมก็ขอบคุณมากๆที่ท่านเข้ามาช่วยยื่นมือเข้ามาช่วยสร้างบ้าน ขอบคุณถึง FC ต่างประเทศทุกๆประเทศนะครับ ที่เข้ามาช่วย FC ทุกๆท่านที่ให้ความช่วยเหลือครอบครัวของเรานะครับ ในการสร้างบ้านน้องใบบุญ ขอบคุณมากๆนะครับ เนี่ยครับ ถ่ายให้ชมมุมกว้างนะครับ อยู่ประมาณนี้ครับ บ้านน้องใบบุญ กว้างมากครับ คอกเหล็กหมดเลยนะครับ เนี่ยครับ เพราะว่าคอกไม้เรากลัวไม่แน่นหนานะครับ คอกเหล็กนะครับ เพื่อความปลอดภัยของใบบุญนะครับ เนี่ยครับ เป็นการที่เจ๊เหมยของเราพยายามมาดินโปะไม่ให้แมลงวันตอมลูกนะครับ เนี่ยครับ ขอบคุณกับ FC นะครับที่ส่งอาหารการกินมาให้เจ๊เหมยครับ ทั้งมันแก้วทั้งกล้วยนะครับ ขอบคุณมากๆ ดูน้องใบบุญนอนสิครับ นอนเนี่ยประมาณ2 ชั่วโมงนะครับ ยังไม่ตื่นนะครับ เป็นการนอนที่มีความสุขมากนะครับ เพราะว่าอยู่ในร่มนะครับ แดดก็ไม่โดน ไม่ต้องกลัวฟ้ากลัวฝนนะครับ ดินทรายอย่างดีนะครับ เนี่ยครับ การเป็นอยู่ที่ดีครับ ถือว่าดีมาก ดูครับเจ๊เหมยพยายามเอาดินโปะลูกไว้นะครับ ไม่ให้ยุงไม่ให้แมลงตอมนะครับ เป็นการทำที่เฉลียวฉลาดมากครับ เป็นวิถีการเลี้ยงลูกที่ถูกต้องนะครับก็ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ ที่ให้การติดตามชมช่องของเราและให้การสนับสนุนช่องของเราตลอดมาครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปชมพี่หม่ำกับขุนช้างครับว่าเขาเป็นยังไงบ้าง ยังไม่ได้ไปดูเลยครับ วันนี้เพิ่งเอาหญ้าไปลงครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมครับ ชมน้องใบบุญนอนแล้วเดี๋ยวดูน้องใบบุญใกล้ๆนะครับ หลังจากได้บ้านใหม่แล้วนอนอย่างสบายใจเฉิมเลยครับสงสัยจะถูกใจมากครับดูสิครับ เจเหมยก็มาขอบคุณนะครับ ดูครับเดินมาสงสัยจะมาขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่ให้ความช่วยเหลือเรื่องทำบ้านนะครับ ดูสิครับเนี่ยครับเจเหมยดูครับได้ให้คำขอบคุณครับดูสิครับเนี่ยครับเนี่ยครับ ครับขอบคุณครับนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูพี่หม่ำกับขุนช้างนะครับ ว่าเป็นยังไง เนี่ยครับขุนช้างของเรา อาการตกมันอยู่ประมาณนี้ครับเรามีอาหารการกินเพียบพร้อมครับนะครับหญ้าเราตัดมากองไว้ให้กินเรียบร้อยครับนะครับมีหลายท่านเป็นห่วงขุนช้างมากครับ เรื่องตกมันนะครับ จะอยู่ประมาณนี้ครับนะครับ ถึงตกมันก็ยังสมบูรณ์ครับขุนช้าง อ้วนท้วนสมบูรณ์มากครับ มี FC หลายท่านถามหาครับเป็นห่วงมากครับผมเลยมาถ่ายให้ชมกันนะครับ เนี่ยครับขุนช้างของเรา ถึงอายุจะมากแต่ร่างกายยังแข็งแรงดีครับยังแข็งแรงดี ยังสมบูรณ์ดีครับ กินช้ามากครับเพราะว่าอายุมากแล้วเคี้ยวเอื้องครับ เราพยายามจะเก็บรักษาสิ่งดีๆเหล่านี้ไว้นะครับ ช้างของเราทั้งสี่เชือกเราพยายามจะเก็บรักษาและก็ดูแลเขาให้ได้นานที่สุดนะครับ ผมไม่อยากให้วันดีๆอย่างนี้ผ่านไปเร็วนะครับผมอยากให้เขาอยู่กับผมไปแบบนี้นานๆเรื่องราวดีๆอยากให้มีอยู่ในความจดจำนานๆครับความทรงจำนานๆ ผมก็พยายามจะทำให้ดีที่สุดแล้วครับ เดี๋ยวผมพาไปดูพลายหม่ำต่อนะครับ เนี่ยครับเห็นกล้องไปไม่ได้ครับหม่ำเนี่ยครับหม่ำเป็นช้างที่รู้ภาษามากครับ เนี่ยครับเป็นสิ่งที่มีค่าสำหรับผมนะครับ มีค่ามากนะครับ ที่ผมพยายามจะจดจำสิ่งดีๆเหล่านี้ไว้นะครับ ให้ได้นานที่สุดพยายามจะเก็บรักษาไว้นะครับรักษาไว้ สิ่งเหล่านี้ผมพยายามจะไม่ให้มันจางหายไปไหนนะครับ พยายามจะทำทุกวิธีทางให้เขาได้อยู่กับผมไป ให้ได้นานที่สุดที่จะนานได้นะครับ ผมพยายามจะดิ้นรนสู้ทุกวิถีทางครับเพื่อ ที่เก็บรักษาสิ่งดีๆเหล่านี้ไว้นะครับ หลายท่านหลายคนบอกว่าผมเป็นคนที่โชคดีครับที่มีช้าง ดีๆทั้งสี่เชือก มีหลายท่านพูดมาแบบนั้นนะครับแต่ผมก็ ว่าท่านพูดถูกนะครับว่ามีสิ่งดีๆทั้งสี่เชือกแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ผมพยายามจะ ดิ้นรนสู้ทุกวิถีทางเพื่อให้พวกเขา ได้อยู่กับผมตลอดเวลานะครับและตลอดไปนะครับ ก็พยายามจะสู้ให้ถึงที่สุดครับผ่านวิกฤตตรงนี้ไปให้ได้ นะครับพลายหม่ำของเรา เป็นช้างที่แสนรู้ครับหม่ำเอ้ยหม่ำ หม่ำครับ นะครับ ครับ ครับผม เนี่ยครับพลายหม่ำของเรา ก็ขอบคุณ FC ทุกท่านครับที่ติดตามช่องของเราและก็ให้กำลังใจเราตลอดเวลานะครับ นะครับพลายหม่ำของเรา ก็ขอบคุณมากๆนะครับที่ให้การรับชมและติดตามช่องของเรา ผมหวังว่า เราจะได้รับ การติดตามและ ได้รับ ความไว้เนื้อเชื่อใจแบบนี้ตลอดไปนะครับอยากให้มีคนติดตามเยอะๆจะได้ผ่าวิกฤตตรงนี้ไปให้ได้ครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับฝากกดติดตามช่องของเราด้วยวันนี้ผมขอ จบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับ ให้พี่หม่ำ หม่ำเอ้ย บายบายแล้ว บาย ครับผม สวัสดีครับ